คนเยอะแบบนี้ก็ต้องไป ping เขาสิครับ แผนการในครั้งนี้ก็มีอยู่ว่า ผมจะไม่วางตัวอะไรเลย และในช่วงหลังเกมเนี่ย เราจะวาง cosmic ให้เขาอึ้งกันเลยทุกคน <laughs> แต่ทำไมตอนนี้ มันช่างใช้เวลานานเหลือเกิน เท่าที่สังเกตดูคือตอนนี้คนเข้ามาครบแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่เริ่ม <laughs> ผมกับลิกะรอนานแล้วนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆ ทยอยออกไปทีละคนสองคน จนตอนนี้ เขาปล่อยไว้ให้ผมเหลือแค่คนเดียวอะทุกคน แก แกไม่มีสิทธิ์ หลังจากที่ผมโดนเพื่อนๆทิ้ง ผมก็เลยเข้ามาซบอกใน Trading Plaza ใช่ และเราจะมาเปิดแผงขายกันครับทุกคน ตอนนี้ต้องปลดล็อกเจ้า cosmic ก่อนนะฮะ วันนี้เราเอา cosmic ไม่ไม่ใช่มาขายดิเราต้องเอามาแลกเออ เราจะเอามาแลกนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าคอสมิกคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่เนี่ย มันสามารถแลกกับอะไร ถ้ามันคุ้มเนี่ยผมแลกออกไปเลยนะทุกคน เรามีน้องๆหลายคนที่มาคอมเมนต์อยากแลกกับคอสมิกคอมนะ แต่ทุกคนถ้าไม่เจอผมในเซิร์ฟเนี่ยคือยากแล้ว เพราะเพื่อนมันเต็มเลยครับ ต้องขอโทษจริงๆ แล้วตอนนี้ทุกคนผมเจอ นี่ไง ดิวครับ ดิวอัปเกรด ทุกคนบอกว่าไอ้เจ้านี่ตัวเดียวใช้ลงทั้ง incense ทั้งด่านใหม่ได้ ผมก็เลยเอาไททัน godly ของผมเนี่ย เป็นไททันคาเมล่าลองแลกดูนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ ดูสิมันจะแลกได้หรือเปล่า แล้วบอร์ดเรามีคนแลกเยอะมากเลยตอนนี้ ไททันคอมโอ้ยมันไม่คุ้มไงอุ้ยก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะทุกคน คอมผมมันเป็น sniper ไง มา อุ้ยกระดิกกระดัก อ๋อแลกกับ cosmic ไม่เอาทุกคน อุ้ยมีคน มีคนขอเสนอมารัวๆ เจ้านี้ก็ไม่คุ้มอ่ะ ไม่ใจเย็นเพื่อน เลื่อนดูเรื่อยๆ อุ้ย ไม่ได้อ่ะ เราไม่สามารถแลกได้ ผิดหวังไปก็เลยต้องมาซบกับเจ้าใหม่ เจ้านี่เป็น buff Payday ครับ ก็ยังดีเดี๋ยวผมเอาไปทำเป็น buff snipe เอง มี gem ต้อง สามพันอ่ะ เผื่อจะได้ แต่ <laughs> ไม่ได้ เขาไม่แลก ตอนนี้ก็มีคนเสนอ offer ให้กับผมอีกแล้วนะครับ อือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน buff snipe ผมว่าน่าจะยังไม่คุ้มเลยยังไม่แลก เจ้านี้ก็มาแลกกับคอมว่ะทุกคนทำไมไม่มีคนกะแตะต้อง cosmic เราเลยเนี่ย cosmic เราก็ลงหน้าบอร์ดนะ อยากรู้ว่าโอ้ยูมาแล้วครับ โอ้โห buff master โอ้ยแมว มันไม่คุ้มไง เออ cosmic เนี่ยต้องแลก god อะเยอะๆ เออ แต่ buff master เนี่ยมันออกยากเหมือนกันนะ เราต้องกลับมาเอาเจ้าดิวตัวนี้ให้ได้ ดิวอัปเกรด พอเข้ามาผมก็ตกใจครับ เพราะว่าผมเจอดิวถึงตัวไม่รู้ว่าไปแลกบอร์ดไหนมา แต่ผมจำได้ว่าใช้ไททันอัปเกรดแลกมา เราได้ดิวมาเฉยทุกคน buff assassin ถือว่าโอเคอยู่มั้ง คุ้มไหม หรือขาดทุน ใช่ แล้วตอนนี้ก็มีคน offer ผมมาต่อ mythic จะแลกกับ godly อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ เจ้าต่อมาครับ อุ้ย slow ใหญ่บวกกับ master น่าจะเป็นเจ้าตัวเมื่อกี้ทำให้ผมใจไม่หวั่นไหว ผมก็เลยกดออกไปเลยงงอะดิ รอไม่นานก็มี offer จากเจ้าใหม่มาแล้วครับ โอ้โห เจ้านี้ไม่คุ้มอย่างแรง เจ้าต่อมาอุ้ย เดี๋ยวก่อน gem exclusive ผมไม่รอช้าครับทุกคน เราต้องแลกสิ ผมว่าน่าจะคุ้มนะ ทุกคนว่าคุ้มหรือเปล่า เออ นั่นแหละ ผมแลกไปแล้วครับ ผมแลกไปแล้วไม่รู้ว่าคุ้มได้หรือเปล่า gem Titan Camera ครับ exclusive ที่มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าตัว ซึ่งผมอ่ะคือหนึ่งในนั้นไง เออ เราอาจจะไปสุ่ม cosmic อีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตู้ยังไม่ออกนะ ตอนนี้ก็คือได้ gem มาเรียบร้อย ตัวอย่างแรโอ้โห แล้วมีคนมาแลกต่อเนี่ย ไม่เอาเว้ย เจ้านี้โอ้โคตรจะไม่คุ้ม ไม่เอาเว้ยโอ้ยมีเจ้าต่อมา ก็ไม่เอาเหมือนกันเพื่อน โอ้ตอนนี้คน offer รู้สึกว่าไททันคอมธรรมดาเนี่ยจะมีคน offer มาเยอะมากเลยนะ ได้ไททัน gem มาตอนนี้แซ่กระโดดหมุนติ้วกลับล็อบบี้ก่อนดีกว่าไปทำเอ้ย buff มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่ทำ buff แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น buff sniper นะ เออ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ gem สีฟ้านะครับ ไปหาสุ่มดีกว่าทุกคน เผื่อจะได้ cosmic อีกหนึ่งตัวนะ เพราะว่าผมเนี่ยมันดวงไง มา มาลุ้นกันทุกคน รอบนี้เราน่าจะดวงดีอยู่นะ สุ่มไปทีละครั้ง เอ้ยเลย เลยมาเป็นเล็บท็อปเฉยเลย อืมใครอยากได้นะทุกคนเข้ามาเจอบอกได้ว่าอยากจะได้เจ้าแล็ปท็อป เดี๋ยวเราจะสุ่มจน gem สีฟ้าออกให้หมดเลยเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่นะทุกคน เผื่อว่าเราจะเฮ้ยโอ้โหเรียงแดงเยอะกันขนาดนี้ยังไงก็ต้องได้เหรอวะ เรียงต่อกันหกตัวทุกคนแล้วผมก็ได้ไง เป็นไงล่ะ ต่อไปต้องเป็น cosmic แล้วแหละอย่างดวง ได้เยอะเหลือเกินเจ้านี่ ได้มาสองรอบแล้ว เดี๋ยวไปหาแลกต่อ มา วันนี้ถือว่าไม่เกลือเว้ย พอได้นะครับสำหรับ mythic มา ต่อไปขอ cosmic เอ้ย มันเลยไปได้ไงวะนิดเดียวเอง ไม่เป็นไร วันนี้เราถือว่าดวงดีนะครับ ได้ mythic มาอีกหนึ่งตัว และหลังจากนั้นผมก็มาสุ่ม buff ให้กับเจ้า Exclusive Upgrade Titan อะไรวะ ดิวแมน เออ แล้วกลับมาได้ buff Assassin เหมือนเดิมมาทุกคน ผมงงใจมากเลย buff Assassin สุ่มใหม่ก็เป็น Assassin ไม่เป็นไร buff Assassin เนี่ยถือว่าดีอยู่นะ ในระดับหนึ่ง หลังจากที่โดนเพื่อนๆทอดทิ้งครับ เราก็มาลงแบบโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลแบบนี้เลย เก็บเงินไม่นานผมก็สามารถลงไททันเจมได้ไปที่เรียบร้อยครับ ตอนแรกนึกว่าจะใช้ตัง summon เยอะ คือใช้ตัง summon พันเจ็ดครับลองใช้ skill ปะจื้อปะจื้อแค่นี้เองเหรอปะจื้ออืม exclusive ที่ออกน้อยที่สุด skill มีแค่นี้เองเหรอโอ้ยนึกว่าจะอลังการแต่โมเดลสวยอยู่นะ โมเดลอย่างสวยเลยทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าจะโหดตึงขนาดไหนแล้วลงได้กี่ตัวนะ อัพไปอีกทีครับ ตอนนี้ผมต้องตกใจ ดูดิ มันสามารถฉีดแสงเลเซอร์ออกไปใส่เจ้าพวก toilet จนปูยี่ปูยำอ่ะทุกคน ระทมไปตอนนี้ เพราะว่ามีดิวอัปเกรดมาด้วยนะ ดิวอัปเกรดนี่คือ damage หนักมาก แล้วตีเร็ว เพราะว่ามี buff assassin อืม กวาดไปแบบนี้เลย เข้าสู่ช่วงปลายท้ายเกมผมโดนเจ้าพวก toilet อะขโมยไททันเจมไปหนึ่งตัว ผมก็เลยต้อง summon ลงมานะ ปรากฏว่ามันลงได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะ ดิวอัปเกรดก็ สี่ ตัวเหมือนกัน ตอนนี้เรา จะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไททันเจมเนี่ยอัพตันคือ ดี พี เอส สี่หมื่นนะผมว่าน่าจะพอไหวอยู่นะ ตัวผมตันแล้วทุกคน สิบห้า ตัว พวกมันก็พางพูมาเยอะเหลือเกิน แต่น่าจะชนะได้อยู่ หรือเปล่า มันพางพูมาเยอะเกิน โอ้โห ดูงี้เอา godly กระดิกระดากมาอีกสักหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเจ้านั่นเนี่ย น่าจะพอ น่าจะพอไปวัดไปวาได้มากกว่านี้ นี่ขนาดเอาโซน่ามาด้วยนะทุกคน ไททันเจม สำแดงพลังเนี่ย โอ้โห ถ้าวางได้มากกว่านี้นะ บอกเลยตัวนี้ตึง เออ มันวางไม่ได้ละดิ เลือดผมเหลือแค่ร้อยสามสิบห้าแต่ก็ยังดีครับทุกคนแบกมาจนถึง wave สุดท้ายอย่างนี้ยังไงเราก็ต้องชนะ ใช่ และผมก็ต้องมาลง Endless ต่อครับ โดยเซตที่เราเอามาเนี่ยก็คือตัวเงินโซแน่ แล้วก็ไททันเจม และกระดิกกระดากอีกหนึ่งตัวบวกด้วยเจ้าทีวีแมนเพื่อมาล้างตาให้ได้หนึ่งร้อย wave ไม่มีเซตไหนที่จะลงตัวได้เท่ากับเซตนี้อีกแล้ว wave ที่ เจ็ดสิบหก โดยการ full auto และหยุดไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่าบาง wave มันพร่างพรูมา ผมก็ต้องกดหยุดเป็นธรรมดานะ แต่ผมเริ่มมั่นใจแล้ว ผมเริ่มมั่นใจแล้ว เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย skill โหดตึงนะครับ ทั้งกระดิกกระดาของเราแล้วก็เจ้าไททันเจมเนี่ยโหย บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถผ่านไปได้ พอผ่านไปข้างหลังปุ๊บ ก็โดนเสกกลับมาด้วยไททัน เอ้ยด้วยทีวีแมนเนี่ย ผมวางไว้ข้างหลังตัวเล็กๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกิ้วเห็นไหมตัวไหนเลยมาก็ต้องเดินกลับอะไม่รู้ว่ามีเซตไหนที่มันจะโหดเท่านี้อีกหรือเปล่า ตอนนี้เรามาถึงหนึ่งร้อย wave แล้ว และเราก็ชนะมาเรื่อยๆครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเซตเนี้ยถ้าปล่อยทิ้งไว้เงี้ย มันจะไปถึงกี่ wave หลังจากนั้นผมไปหยิบหม้อต้มน้ำแล้วถามหามาม่านำพาเข้าปากและบองแบบชิวๆครับ ผมปล่อยจอยแล้วไม่ใช้ skill พวกนี้เลยนะทุกคน แค่ดูเฉยๆว่าอยากจะรู้ว่าเซตเนี้ยมันไปได้กี่ wave แล้ว มันจะสิ้นสุดกี่ wave แต่ Endless เนี่ยมันไม่ไม่น่าจะมีสิ้นสุดหรอกทุกคน แล้วทุกคนไปได้กี่ wave พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนะ แล้วใช้เซตอะไรที่แบบ สามารถไปแบบให้ไกลที่สุดอะทุกคนอยากรู้ โอ้ นี่ขนาดกินมาม่าตั้งนานนะทุกคน ไม่ได้จับเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง wave โอ้ นี่มันเกินที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ จริงๆเราจะทำภารกิจนะ ให้ได้หนึ่งร้อย wave ตอนนี้มาถึงร้อยยี่สิบกว่า wave พระเจ้า ตอนนี้จากการเล่นที่สนุก กลายเป็นปวดหลังแทนครับนั่งนานดูเจ้าพวกนี้ ดูดิ เจ้ากระดิกกระดากมันก็ทำหน้ายงโยยกยกใส่เรา แล้วถ้าท่านเจม ไม่มีตัวไหนมันผ่านได้เลยเหรอร้อยสี่สิบเจ็ด wave แล้ว ทุกคน มันโหดตึงเกินไปหรือเปล่าสำหรับเซตนี้ โอ้โห จัดมันให้สักดอกแล้วบอกรักมันไป เออ wave ที่ร้อยห้าสิบผมว่าน่าจะพอแล้วแหละทุกคน ผมจะขายตัวนะครับ แล้วก็ยอมแพ้ เพราะว่าภารกิจเราให้ลง Endless แค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย wave อะแต่นี่คือแบบเรามาไกลเกินทุกคน เรามาไกลเกิน wave ที่ร้อยห้าสิบพระเจ้า ปล่อย toilet พังพูไป และไททันคาเมล่าก็ต้องรับบท รับจบทุกอย่าง หำแตกอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะ เจ้าไททันคาเมล่า ฉันยอมแพ้มันนานเกิน กลับมาอ่าน quest ผมเพิ่งรู้ว่า แม่งเอ้ยต้องลงหนึ่งร้อยครั้งถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี สองพัน จะโหดไปไหน โอ้โห ต้องเล่นกี่วันวะเนี่ยถึงจะได้ โอ้โห ไม่น่าลงเลย เสียเวลาไปตั้งนาน นึกว่าลงแบบหนึ่งครั้งปุ๊บได้ปั๊บเลย แต่นี่มันไม่ใช่ โอ้ เศร้ามาก